สวัสดีครับ ตอนรับข่าวสู่โยบ้านเราไม่ขึ้นเขากาลงเล่ วันนี้ผมและก็ทีมงานมีภารกิจจะพาท่านผู้ชมมาตามหาหัวมันครับ ถ้าเป็นหัวมันธรรมดาที่คนรู้จัก อาจจะรู้จักหัวมันสำปะหลังหัวมันกีนู่อะไรนะ แต่ว่าหัวมันที่เราจะมาหาในวันนี้มันไม่ธรรมดาครับเขาเรียกว่า หัวมันเซอร์อันนี้ผมก็เพิ่งรู้ไม่นานที่ว่าหัวมันเซอร์มันมีซึ่งการเรามาหาในในสวนยางนี่แหละนัวครับที่มันรอยแล้วเดี๋ยวเราไปตามหาหัวมันเซอร์กัน ต้องบอกว่าวันนี้เรานัดทีมงานมาเกือบทั้งหมู่บ้านครับวันนี้ตั้งเด็กๆตั้งคนเต้า เรียกว่าเต็มสวนยางไปแล้วตอนนี้ ต้องข้ออนุญาตจากกล้องสวนด้วยนะครับเราไม่ได้บอกแล้วแต่ว่า โน่นเตียนมาแล้วโน่ทีมงานตายไรเนาะ เรื่องอะไรล่ะ มากับตอนนี้ทีมงานของพวกเรากำลังค้นหาเรียกว่าเหมือนรถไต้มาไต้สวนกันเลยนะเราคุยกันว่านี่ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้บางทีในสวนยางตัวเองก็อาจจะมีนะว่ามันเชื่อนี่ถ้าเป็นปากกลางนี่พี่ทัศน์ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่ามันมือเชื่อไหมนี่ต้องตาม เอฟ ซี เอฟ ซี ช่วยคอมเมนต์มาเลยนะ นี่ครับท่านผู้ชมลักษณะของใบว่ามันเชื่อนะที่เรามาตามหาวันนี้ ใบก็จะเป็นใบเรียวๆเรียวๆกี่แฉกนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าแฉกซึ่งการลักษณะจะเป็นยานเป็นเท่าเป็นยานเนี้ยเนี่ยยาวนี่ ซึ่งเราเวลามาพบก็ไปไปตามยานหลายไปหลายไปที่อันนี้โจทย์อยู่ตรงไหนก็เรากุดตรงนั้นใช่ไหมครับคุณรับ
เรามีป้องกันเรื่องมัน เห็นไหม
โอ้
ไหม อืม แต่ว่าถ้ากินไอ้ร้อยนวดเหล็กร้อยว่าแกงกลมกะร้อยต้มบวชกะร้อยลูกเออป้าไปลิด
นี่อย่างหนึ่งกัน
ล้างออกก่อนแล้วตึงกันลิดลิดเอาเปลือกออกแล้วตึงป้าไปกว้านเป็นชิ้นเป็นชิ้นต้มบวชนั่นใจเปล่ามัน
ครับ
โอ้สุดยอดลูกเออ
นี่ครับเราได้หัวใหญ่เหล็กเดียวคุณรับคุดมานี่หัวอ้วเติบเลยนี่ลักษณะคล้ายมันมือเชื่อกันนะอันนี้นะเอ็นคุณรับว่าพาไปแกงส้มแกงเตทำได้หลายเมนูครับ เราถ้าว่าเป็นเมนูมาตรฐานกับมกหรือว่าเราทำต้มบวชนะเป็นเรื่องนะ
เออ
ต้มบวชทำได้แบบนั้นเลยร่อยร่อยร่อยนี่แต่เดี๋ยวพอเราห้าเซตกันแต่เดี๋ยวเราไปทำกินกันนะ ได้มาอีกแล้วหนึ่งหัว เรียกว่ากลมกลืนครับธรรมชาติมากๆเลย เอฟ ซี คอยสังเกตแลในสวนยางเพื่อใครตัดยางตัดได้นะก็ลองสังเกตแลลักษณะของใบ ถึงกาตาว่าเออน่าจะจ่ายก็ลองลองกุดแลนะเพื่อได้เจอว่ามันเจอนะคุณรับว่าลักษณะเนื้อสัมผัสจะคล้ายๆกับโบว่ามันอ่อนได้ปะนั่นแหละครับจะไม่เหมือนกับโบมันสำปะหลังได้ปะเนี่ยทีมงานเราเรียกว่ากุยสวนยางเราเตียนหมดแล้วตอนนี้นี่ถ้าจะกล้องสวนมาเห็นร่องรอยนะครับย่าคิดว่าเป็นรอยหมูเตือนนะครับนะรอยก้นเนี่ยครับเพื่อเราคิดว่ารอยหมูเตือนมาดุดนี่คือลักษณะใบเป็นยานนี่ใบมันเป็นแจ็คมันใบกัญชาเลยครับ นี่ไปตัดได้แล้วครับ ไปตัดได้แล้ว
โจทย์เดียวเนี่ยมันออกมาเป็นเตหัวเอาแต่ก้องหัวนี่
เอาแล้วเอาแล้วบังตัดเอาแล้ว เจออีกแล้วหนึ่งวัว โอ้ นี่ บังตัดทำสำเร็จแล้วว่ามันเซ่อว่ามันเซ่อ แต่เตวิตัดสังเกตนะเขาจะอยู่ในพื้นที่ที่อันดับแรกเลยดินต้องรวนดินไม่แข็งนะนะแต่ส่วนไหนดินแข็งๆนี่ จัดว่าน่าจะไม่มีนี่ไม่แน่ใจว่าจังหวัดอื่นเขาเรียกว่ามันได้กันมั้งนะเพราะว่าพี่ตัดมั่นใจเหลือเกินว่าแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอก็เรียกไม่เหมือนกันอันนี้บ้านพิทัศน์ที่อำเภอปะเลียนจังหวัดตรังนี่ก็เรียกว่าวัวมันเสือนะครับถ้าจังหวัดไหนเรียกว่าวัวมันไรก็ รบกวนคอมเมนต์มาบอกกันทีนะ อย่างอีกวัวหนึ่งเลยตรงนี้โยติดกันเลยสองวัว ตาแล้วตาแล้ววัวเต้าวัวเต้า นี่ไม่ธรรมดานี่บางตัดกุดอยู่กลึงยมงว่านี่นี่ถ้าสังเกตลักษณะวัวนะตัวผิวของวัวที่ผิวมันนี่เหมือนนั่งไก่เลยนะนี่นี่เลย มันจะมีตุ่มๆแบบเหมือนนั่งไก่นึกออกไหมมีก้นกัน เป็นรากฝ้อยเล็กๆออกมาเต็มเม็ดเลยรอบวัวเลย ผิวเนื้อของไอตัวมันเจื้อเนี่ยจะออกแบบเรื่อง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 สีน้ำตาลอ่อนๆครับ ขึ้นแล้ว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  นี่ มีไส้มีไส้วันนี้มีไส้ นุกครับนุกมากันหลายๆคนนะชวนผู้เชี่ยวชาญมานี่นี่เรามีผู้เชี่ยวชาญชวนผู้เชี่ยวชาญชวนเด็กๆชวนเพื่อนๆมามากุดห้าวัวมันกันถือว่าเป็น วิธีนะที่ห้าห้าเลยอยากเลยสำหรับวัยรุ่นสมัยนี้ ว้าวเราบักบัด ว้าว หน่อยเติบหน่อยเติบนี่เลยยานนี่นี่นี่
เอียดนี่นะยันนี่นะ
นี่คือยานมัน แต่ว่าวัว ไม่ส้มยานเลยแล้วขนาดของวัวนี่ครับตรงนี้เตะไปตัดกุดเหล็กเดียว
มีอย่างเลยนี่นี่อย่างเลย
อ๋ออย่างเลยเหรอ <laughs> นี่จำวัวแล้วนี่ตรงนี้
อืมมีเต้อืมนะขึ้นมาแล้ว
อ๋องั้นแล้วอย่างเลย <laughs> เซ่โจเซ่วัวตรงนี้โยติดกันเลย
เสียวว่ะ
นี่ผมขาดไม่ตึงเลยนี่ว่าในสวนยางเลยมันแบบมันนี่ไม้ไรนะแต่ว่ามันมีของดีคุ้มทรัพย์ใต้ดินยอบอยู่ ลองไปหาเลขใครแต่ว่ามีสวนยางนะหรือว่าสวนยางเปือนก็ได้ เออเลยสวนยางได้แต่ว่าเลยดินรวนๆแต่ว่าผมไปหาข้อมูลก็ว่าจะโยแก่ๆกับไส้กลองได้แบบนั้นเลยไปลองกลางบึงอะไรแบบนั้นเลยแต่ดินรวนๆนะ
ครับเปลกๆอ้วนนี่
นี่ ส่งช่วยไหมครับส่งช่วยไหม อ๋อ เอฟ ซี ทายว่าส่งมาได้ครับ เลยแต่ครับเหมือนหมูเตือนพุ่งลงเลยนี่ร่องรอย ขออนุญาตเจ้ากล้องส่วนนะครับถ้าเพื่อว่าเจ้ากล้องส่วนยางแลคลิปนี้อยู่นะครับต้องขออนุญาตนะครับขออนุญาตมาแกวกมาแป้วมาตั้งว่างออกยางของส่วนตันนะครับ ผมช่วยหลายตอนนี้นะ <laughs>
สถิตใน แนบน้ำใจประชา
โอ้ หัวเต้าหัวเต้า
เลือดไม่เคยจาง
ภูมิได้แล้วครับโอ้ใช่ว่ากล้องหน้าตายิดนะ เดี๋ยวตัดได้เพื่อตอนนี้กันละ นะครับโอ้เด็กๆมันต้องกุดว่าปันนี้ก่อนนะปลอมภูมิเต้าลองภูมิกับกุดว่าเต้านะ ไปกุดต่อกุดต่อ ใจแรงงานเด็กลาพิตัด เราช่วยกันกุดอยู่ประมาณสองชั่วโมงเด้เพื่อนๆปอนครึ่งตุ้งแล้วแกเต็มตุ้งแล้วนี่ยังไม่รวมกับกล้องกุลับนะกล้องลับนั้นแกได้จอบไปแต่นี่กล้องเราที่เราช่วยกันกุดแล้วนี่เลยนี่เปรียบเลย เอาปนี้ เอฟ ซี เอฟ ซี ช่วยกันคอมเมนต์ว่าให้เราไปรังสรรค์เมนูได้ดีนะแต่ว่าเราก็มีอยู่ในหัวแล้วเพื่อว่าในรอบหน้าถ้า เอฟ ซี แนะนำเข้ามาเราอาจจะไปตามตามนะเพื่อมีเมนูที่ว่าน่าสนใจเนี่ยพอเราได้มาแล้วเดี๋ยวจะล้างก่อนครับอันดับแรก ตอนนี้เราลบมาถึงบ้านแล้วครับเมนูที่เราคิดไว้ว่าจะรังสรรค์ในวันนี้นั่นคือ ต้มบวชหัวมันเซอร์อ่าเป็นเมนูมาตรฐานเลยครับเมนูที่จบแล้วเมนูนี้พวกเราในอันดับแรกเราต้องปอล้างใช่ไหมครับล้างให้พอน้อยๆแล้วนะล้างให้พอดินออกถึงเราจะมาปอกเปลือกออกในเนื้อข้างในนี่ เนื้อจะสีขาวนวลสวยเลยนี่ข้างใน นี่เลยน้อยนี้ครับนี่ปอล้างอยู่เมื่อไหร่ได้ครับ เหมือนมือเสื้อนะปัจจุบันนะอะไรนี่มีเล็บมีอะไรเรียบร้อย ถ้าไม่ปิดไม่ปลาดนั่นไปทัดว่าน่าจะเป็นมันมือเสื้อแหละปากกลางใช่ไหมครับอันนี้ก็ความรู้จาก เอฟ ซี ด้วยนะอาจจะเป็นว่าแต่แรกมันเป็นปลาใช่ไหมถึงคนไปหาว่ามันถึงกับไปแล่งถึงเสื้อแบบนี้คนมันเราก็ตื้อใช่ไหมเวลาเข้าป่าเขาไรก็ไม่ไม่เอ่ยกับว่าเสื้อ กับเปลี่ยนเป็นหัวมันเสื้อ <laughs> มีเหตุผลมีเหตุผล หัวมันเสื้อครับเปลี่ยนมาจากหัวมันเสื้อ ทำเมนู ว่านวัวมันเสร็จเรียบร้อยครับเล่ตัวนี้ ข้าวนวลร้อยนี่มันเพื่อน เราคว้านเป็นจินแบบพอคำพอคำแล้วนะสำหรับมาต้มบวชหากใครที่ว่าเพิ่งทำนะครับอย่าตกใจนะตอนเรากำลังปอกเปลือกนี่มันจะเหมือกเหมือกริดพอเราล้างน้ำก็ให้เหมือกเนี่ยตอนนี้เราเตรียมตัวครับอยู่ในป่าปามตรงนี้เราจะมาตั้งเผาก่อไฟกับไม้ฟืนถึงจะรังสรรค์เมนูกันเดี๋ยวจะรังสรรค์เมนู ต้มบวชหัวมันเซอร์ นั่นนะ แล้ว ทีนี้พ่อนำเทเดือดเราก็เริ่มใส่หัวมันเซอร์ลงไปครับโอ้ <laughs> เพราะว่ามันเปื่อยเราก็เริ่มใส่เครื่องปรุงได้เลยครับเนี่ยพี่ตาจะใส่น้ำผึ้งก่อน ใส่น้ำผึ้งใส่เกลือถึงก็เราจะเพิ่ม texture ของงานด้วยเมล็ดสาคูนะใส่สาคูกันแล้วตำบวนต้องใส่สาคูเลย ใส่สาคูลงไป เรื่องไงก็กองกำนัดตัดกันนี่ ลูกรักหนาตัดกับไอ้ปัสเดิง เสร็จเรียบร้อยครับต้มบวดขั่วมันเซอร์หรือว่าหัวมันมือเสื้อนะ หอมครับ หอมเหมือนต้มบวดกล้วยอะไรแบบนั้นเลยมันก็ฟิลเดียวเลยนะแต่ว่านี่เราใช้หัวมันนะคือเป็นหัวมันเซอร์นะบ้านเราก็เรียกตัดก็ชิมก่อนแล้วก็บอกถึงรสชาติของหัวมันเซอร์นะที่เราไปห้ามาวันนี้ ก็ชิมหัวมันก่อนนะครับก็ชิมหัวมันก่อน อันนี้ชิมยับๆไม่ได้ควันลุดได้ครับ <laughs> เพิ่งออกมาจากเตาเลยเดียว มันจะมีความแบบ ความเข้มของรสชาตินึกออกไหมครับความเข้มของของหัวมันนะคือแบบถ้ามันหัวมันสำปะหลังหัวมันเตะแต่เรากินใช่ไหมครับมันจะ มันก็จะหัวมันนั่นแหละแต่ว่านี่มันจะมีความต่างอยู่ความต่างจากหัวมันสำปะหลังมันเตะแต่เรากินกันอยู่บ่อยๆอันนี้มันจะมีความเป็น เขาเรียก texture ถ้าถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียก texture มันจะมี texture ของรสชาติที่ ที่ต่างจากหัวมันปกติ มันจะมีความเข้มรสชาติ ต่างต่างมันจะเค็มๆว่ารสชาติของตัวเนื้อว่ามันจะเค็มๆว่า โดยรวมร้อยครับโดยรวม มันจะเค็มๆแล้วนะ
มัน เค็มๆแบบแบบนุ่มๆมันนะ
อ่า
มันมันมันนะ
อืม วันนี้ก็ถือว่าภารกิจครับภารกิจที่เราอยากทำเองกันและก็อยาก นำเสนอให้ เอฟ ซี ได้เห็นกันนะสำหรับหัวมันเซอร์สำหรับภาคเอิญจังหวัดเอิญอาจจะเรียกอีกแบบนึงแต่บ้านพิทักษ์นั้นก็เรียกว่าหัวมันเซอร์นะวันนี้ประสบความสำเร็จแล้วครับได้กินแล้วสำหรับใครที่แลคลิปนี้แล้วถูกใจแล้วมีสาระมีความรู้นะรบกวนกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์กันตามสเต็ปนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ครับใน อี พี ต่อไปสำหรับนี้พิทักษ์ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ร้อนพี่น้อง